สวัสดีครับ <coughs> พี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับสำหรับก่อนที่จะไปฟังข่าวสารดีๆจากทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและเขมรวันนี้พี่น้องครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป๋าด้วยนะครับ เอาละฮะคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ที่จะถูกปล่อยออกมาก็คือเรื่องของการที่ นายภูมิธรรมนะครับในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมและรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับได้เดินทางนะครับไปตรวจเยี่ยมกำลังพลนะครับที่แถวๆช่องบกนะครับและในขณะเดียวกันวันนี้เองเนี่ยนะครับ นายภูมิธรรมก็ได้มีหนังสือนะครับเชิญนะพลเอกเตียเซฮาเนี่ยนะครับได้เข้ามาพูดคุยหารือกันก่อนที่มันจะถึงวันที่ 14 ที่จะมีการประชุม JBL อะไรเนี่ยนะครับ ผลการพูดคุยก็คือพลเอกเตียเซฮาก็ได้เดินทางมาพร้อมคณะนะครับผ่านทางช่องทางอรัญญประเทศหลังจากนั้นท่าน รองภูมิธรรมก็เดินทางไปนะครับไปนั่งพูดคุย ผลการเจรจาพูดคุยกันวันนี้ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง30นาทีนะครับก็ทางฝ่ายไทยก็มีรองนายกภูมิธรรมนะครับแล้วก็มีคณะทำงานของท่านรองนายกเนี่ยมานั่งด้วยมานั่งฟังนะพูดง่ายเป็นไม้ประดับฉากอะแล้วก็มีทางฝั่งทหารก็คือพลเอกเตียเซฮาก็มานั่งด้วยเขาก็หิ้วกำลังทหารเข้ามาเนี่ยมานั่งประดับฉากอยู่เหมือนกันแต่ว่าเป็นการพูดคุยอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยที่จังหวัดอรัญญประเทศ ทีนี้เนื้อหาในการพูดคุยเนี่ยนะครับแหล่งข่าวเขาก็ออกมาว่าคือคุณภูมิธรรมเนี่ยพยายามพูดในเรื่องของ4ข้อหลักๆที่มีการตกลงกันไว้ในเบื้องต้นก่อนที่จะถึงวันที่ 14 นี้ก็คือเรื่องของปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาเมืองโต๊ดปราสาทตาควายนะครับแล้วก็สามเหลี่ยมมรกตแล้วก็ทางช่องบก ก็มีการพูดคุยกัน4เรื่องนี้วันนี้เปิดเขาเรียกเปิดไพ่คุยกันเลย ในระหว่างที่เราเจรจากันอยู่นั้นพลเอกเตียเซฮาก็ไม่ได้มีท่าที ที่ดูเคร่งเครียดหรืออะไรนะครับเพียงแต่ว่าพลเอกเตียเซฮาก็นั่งอมยิ้มนั่งยิ้มไปเรื่อยๆนั่งยิ้มไปเรื่อยๆคือผมรู้ว่างานนี้เนี่ยคือเขาไม่ได้คาดหวังหรือไม่ได้ว่าหวังผลว่าพลเอกเตียเซฮามาแล้วเนี่ยเราจะได้คำตอบอันนี้แน่นอนครับก็เหมือนกับว่าเตียเซฮาก็คือไปรษณีย์ ประมาณนั้นว่าช่วยไปบอกฮุนเซนไปบอกฮุนมาเน็ตว่าเราเนี่ยยังมีความปรารถนาที่ยังอยากจะเจรจาไอ้เรื่องสี่เรื่องนี้นะครับเรายังเห็นว่ามันไม่สมควรที่จะไปที่ศาลโลก คือถามว่าเรากลัวไหมกับการที่ไปศาลโลกเราไม่ได้กลัวหรอกครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็นภาคีเขาเราไม่ได้สนใจอยู่แล้ว ไอ้คำว่ากลัวเป็นวาทกรรมที่คนเขมรว่ามาหลอกกันเองนะครับฉะนั้นเราไม่ได้กลัว เพียงแต่ว่าถ้าเกิดมันจบได้ในชั้นคณะกรรมการชายแดนมันก็ดี <coughs> จริงไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปเล่นที่ศาลโลกเนี่ยคุณจะเสี่ยง จริงๆเขมรเนี่ยเขาจะพลาดอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะแต่เรื่องนี้เขาจะพลาดแต่เขาคิดว่าเขาจะเดินหน้าได้เขาคิดว่ายังมีฝรั่งเศสหนุนเขาอยู่เขาคิดว่าฝรั่งเศสยังดิวกับศาลโลกได้อะไรได้เขาก็มั่นใจว่าเขาจะชนะนะครับโดยอาศัยให้ศาลโลกมายืนชี้มาเดินเผชิญสืบแล้วมายืนชี้บอกเอ้ยประเทศไทยคุณต้องเอาหลักฐานมาประกอบดูนะแล้วก็ดูที่ทางไหนแก้ไขกันได้อะไรบ้างแต่หารู้ไหมว่าเขมรก็เอา1 ต่อ 200,000 มาเล่น ทีนี้ทางการไทยเขาก็ไม่ยอม เขาก็บอกว่าถ้า1 ต่อ 200,000มันไม่มีอยู่จริงมันมีแค่1 ต่อ 100,000แล้วเราใช้แผนที่เนี่ยนะครับ1 ต่อ 50,000เนี่ยเราไม่ได้เขียนขึ้นมาเองนะครับตอนนั้นน่ะที่เราใช้แผนที่1 ต่อ 50,000เนี่ยเหมือนกับที่ทั่วโลกเขาใช้กันซะส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเรื่องของอังกฤษเนี่ยเป็นคนเขียนแผนที่ให้เรา เราก็ยึดถือสิ่งที่อังกฤษเขียนให้นะครับเพราะที่เรายึดถืออังกฤษที่เขียนให้เพราะอะไรเพราะว่ามันไปตรงกับของฝรั่งเศส แผนที่1 ต่อ 50,000มันไปตรงกับฝรั่งเศสที่1 ต่อ 100,000ก็ตรงที่ไอ้ตรงปราสาทพระวิหารนั่นแหละ ตรงปราสาทพระวิหารเนี่ยถ้าเกิดว่า1 ต่อ 100,000เนี่ยเขมรไม่ได้มาถึงตรงนี้ นะครับและโดยเฉพาะยิ่งฝรั่งเศสกับอังกฤษเขาทำแผนที่แล้วเขาตกลงกันเนี่ย ก็คืออาศัยนะครับเส้นสันปันน้ำ เป็นจุดแบ่งเขต ซึ่งฝรั่งเศสเขาก็มีบันทึกเอาไว้ว่าได้ทำข้อตกลงกับประเทศอังกฤษในการทำแผนที่ ระหว่างเขมรกับไทยโดยอาศัยเส้นสันปันน้ำเป็นจุดแบ่งภูมิประเทศเท่านั้นเองนะ แต่เขมรเขาพยายามจะเขมรเขาเคยใช้1 ต่อ 200,000ได้ไง แล้วเราไม่เคยไปโต้แย้งเขาไงเขาก็คิดว่าเนี่ยเขาจะเอา1 ต่อ 200,000มาเล่นต่อถ้าเกิดว่าเล่นต่อ1 ต่อ 100,000นี่ เขาถอยไปเยอะเลยนะครับตาเมืองทมนี่ไม่มีที่อยู่เขาเลยนะถอยไปเยอะเลยฉะนั้นเขมรเขาจึงมั่นใจและเขาจะสู้เรื่อง1 ต่อ 200,000นี้โดยอ้างว่าเขาเคยใช้มาแล้วและปราสาทพระวิหารพร้อมบริเวณโดยรอบก็ใช้แผนที่1 ต่อ 200,000นี้ แต่ทางการเราก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับทางการเราก็อ้างรัฐธรรมนูญของเขมรแล้วครับว่ารัฐธรรมนูญเขมรได้บัญญัติเอาไว้ให้ใช้แผนที่1 ต่อ 100,000เท่านั้นเอง แต่เขมรเขาจะไปของเขา1 ต่อ 200,000นะเขาก็จะทำของเขาอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรก็ว่ากันไปแต่ทางคุณภูมิธรรมก็พยายามจะอธิบายว่าเราควรจะจบตรงนี้ดีไหมแล้วก็ลองไปปรึกษากันดูว่าถ้าวันที่14เนี่ยถ้าคุยได้ก็คุยถ้าคุยไม่ได้ก็คงจะต้องปรับเปลี่ยนการเจรจากันไปอีกรูปแบบหนึ่ง นั่นหมายความว่าถ้าวันที่14นะครับเขาตอบกลับมาก่อนวันที่14ว่าเขาไม่เจรจาเรื่องพวกนี้ก็เป็นอันว่ารัฐบาลก็ไม่ต้องเจรจาแล้วก็คือจบแล้วก็ให้กระทรวงต่างประเทศทำนะฮะทำหนังสือนะครับแจ้งไปยังกัมพูชาหรือแจ้งไปยังเขมรว่า ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันนะเมื่อวันที่เท่านี้เท่านี้แล้วปรากฏว่าทางคุณไม่ยอมรับนะนั้นถ้าทางคุณไม่ยอมรับทางเราก็ไม่ยอมรับเหมือนกัน ก็จบด้วนๆอย่างเงี้ย จริงไหมครับให้มันจบกันด้วนๆที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรที่เหลือก็รอดูทางอะไรฮะฝ่ายปฏิบัติก็คือฝ่ายปฏิบัติการคือทางกองทัพเท่านั้นเองว่าเขาจะเปิดกันยังไงแต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าเขมรเปิดเราแน่นอน14เนี้ยนะครับถ้าไม่มีการเจรจา14นี้เขมรจะขยับเข้ามาอีก แล้วจุดที่เขาอยากจะขยับเข้ามาก็คือตรงอะไรฮะ ตรงสามเหลี่ยมมรกตเขาจะเปิดแนวใหม่ช่องบกอาจจะไม่มีอะไรแต่เขาจะไปเปิดแนวใหม่ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขากำลังเช็คกำลังของเราว่ากำลังของเราอาวุธของเราไปตั้งไว้ตรงไหนบ้างไปอยู่ตรงไหนบ้าง นี่แหละครับคือสิ่งที่ท่านแม่ทัพเคยบอกว่าขอให้พี่น้องประชาชนขอความร่วมมือว่าอย่าไปถ่ายรูป นะครับรถลาผ่านไปจอดตรงไหนอะไรอย่าไปถ่ายเขากำลังเช็คกำลังของเราว่าเราเอาอาวุธเนี่ยหนักๆเนี่ยไปลงตรงไหน แล้วถ้าเขาเช็คได้ว่าตรงนั้นมีอาวุธหนักเนี่ยนะครับเขาก็จะไปเปิดอีกจุดหนึ่งและผมเชื่อว่า จุดที่สำคัญที่เขาจะไปเล่นเลยเนี่ยไม่น่าจะใช่ช่องบกแล้วล่ะ ถ้าเขาจะเปิดจริงๆเขาน่าจะไปเขย่าขวัญที่ศาลาตรีมุขก็คือสามเหลี่ยมมรกตดูไบตรงนั้นแหละ นั่นนะฮะตรงนั้นเขาจะไปปั่นต่อตรงนั้นและอาจจะมีการปะทะปะปายเล็กๆตรงนั้น นะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าเขาพยายามจะเลี่ยงการปิดด่าน เขมรกลัวการปิดด่านมากเลยนะฮะถ้าเกิดสมมติเขาเปิดตรงๆตรงช่องบกเนี่ยแน่นอนโดนทันทีเลย ผมว่าท่านแม่ทัพท่านประกาศกฎอัยการศึกปุ๊บผมว่าเผลอๆวันนี้ท่านร่างหนังสือจนเสร็จหมดแล้วเนี่ยกองทัพร่างหนังสือเสร็จหมดเรียบร้อยซะด้วยซ้ำถ้าช่องบกเปิดนะทันที แต่ถ้าไม่ใช่ช่องบกไปโดนที่ศาลาตีมุก ไอ้ตรงนั้นมันเป็นจุดเล็กๆแต่ก็เป็นจุดสำคัญ ถึงแม้ว่าจะเป็นจุดเล็กๆแต่มันคืออธิปไตยของเราเราจะเสียไปไม่ได้เหมือนกันนั้นการปะทะกันก็จะเกิดขึ้นกันตรงนู้นแต่เป็นไงครับเป็นการปะทะแบบเล็กๆน้อยๆ เขาต้องการพยายามที่จะสร้างสถานการณ์มา พยายามป้อนข้อมูลให้เราเป็นโจรให้เราเป็นคนร้ายให้เราเป็นคนไปเริ่มก่อน แล้วเขาก็ชิงลงมือประกาศก่อนเรื่อยไทยเราช้าครับ ไทยเราต้องเป็นไงครับต้องเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายไม่ใช่แบบนี้เขาทำไปแล้วเขายิงไปแล้วเขาด่าเราเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราเพิ่งรู้ตัวอะไรเงี้ยมันก็ทุเรศเกินไปไหมล่ะใช่ไหมฮะฉะนั้นผมถึงบอกว่าวันนี้มันถึงเวลาแล้วที่กระทรวงต่างประเทศมันต้องเป็นไงครับต้อง footwork ไม่ต้อง fighter ไม่ใช่มาเต้น footwork อย่างเดียวจริงไหมครับเพราะกองทัพเขาก็เอาของเขาแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็อย่างน้อยคุณภูมิธรรมวันนี้ผมก็ขอชื่นชมนะครับว่าอย่างน้อยๆนะคุณก็ยังได้กระตือรือร้นแต่ด้วยเหตุผลใดผมไม่ทราบนะเพราะว่าปกติคุณก็ไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่แต่พอมาวันนี้ทหารขยับแล้วอะไรแล้วคุณก็คงจะต้องถ้าคุณไม่ขยับอีกผมก็ว่าน่าเกลียดอ่ะฉะนั้นนะครับวันนี้ที่คุณภูมิธรรมไปพูดก็สี่เรื่องนี้แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าเขาไม่รับฟังแน่นอนนะครับและเขาพร้อมที่จะเอาเอกสารหลักฐานต่างๆทั้งจริงทั้งเท็จเนี่ยไปแปะไว้ที่ศาลโลกแล้วก็จะเรียกศาลโลกมาดูแล้วก็จะให้ศาลโลกช่วยอะไรฮะแสดงความเห็นเนี่ยน่ากลัวตรงนี้ แล้วถ้าเกิดสมมติศาลโลกแสดงความเห็นแล้วเนี่ยผมถามนิดนึงนะเกิดแสดงความเห็นแล้วเราเสียเปรียบเนี่ยผมก็อยากจะรู้ว่ากระทรวงต่างประเทศหรือรัฐบาลเนี่ยนะครับจะรีบชิงโอกาสจริงฉวยโอกาสตอบยังไงหรือจะปล่อยให้มันสัก 2-3 วันแล้วค่อยไปตอบเขาถ้าคุณปล่อย 2-3 วันแล้วไปตอบกันนะคุณโดนเขมรทิ้งมาเป็นชุดๆอ่ะไอ้ที่ทิ้งมาไม่ได้เครื่องยิงจรวดนะคือคำแถลงการของเขาอ่ะ เขาเล่นเป็นเขมรเขาเล่นเป็นแต่เราก็เล่นเป็นนะแต่เราขี้เกียจไปนิดนึงไง ติดขี้เกียจไปนิดนึงไม่มีอะไรไม่มีอะไรเรารักกัน นะครับก็ขอชื่นชมนะอย่างน้อยวันนี้คุณภูมิธรรมก็ไปแต่ละแต่คือเรียกเตเซฮามาได้แล้วเตเซฮาปกตินี่เล่นตัววันนี้เขามาแสดงว่าเขาเนี่ยเป็นไงอยากเจรจาอยู่แล้วเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับพี่น้องครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์มีสาระก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามท่านใดต้องการที่จะสนับสนุนรายการป่านะครับก็สามารถที่จะสนับสนุนได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ